อ้าวลีโอ ลีโอ ลีโอได้อะไรวะ ได้หางจิ้งจกเหรอ อ้าวได้หางจิ้งจกเหรอ อ้าวโยนโยน เอาเอาเอา <laughs> อ้าวเล่นแล้วเล่นแล้วเล่นแล้วเอา เอา <laughs> เล่นหางจิ้งจกแล้วได้หางจิ้งจกมาเล่นแล้วอ้าวอ้าวอ้าว โยนโยนโยน โยนโยน ได้หางจิ้งจกแล้ว อ้าวได้หางจิ้งจกแล้ว ลีโอ ได้หางจิ้งจกแล้วอ้าวเล่นแล้วเล่นแล้ว อ้าว ลีโอ ลีโอได้อะไรวะ อ้าวอ้าวอ้าว ได้หางจิ้งจกเลยมา เร็วเร็วเร็ว ลีโอ หายแล้วหายแล้ว